สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ วันนี้นะ topic ของเราเป็นเรื่องของดาวย้ายนะ ดาวพุธย้ายราศีหนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ส่งผลแน่นอนกับ สิบสอง ราศีใครจะดีใครจะเด่นตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะคะ ก่อนฟังคำนายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้หมอด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะ เออนะ อ่ะกลับมาที่ดาวย้ายนะ topic ของเราวันนี้นะ ดาวย้ายราศีหนึ่งพฤษภานะ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะ จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะคะเอ่อกินระยะเวลาไปจนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ก็เกือบเกินครึ่งเดือนนะคะ เกินครึ่งเดือนนะ จะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรบ้างวันนี้บอกครบเลย สิบสอง ราศีนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายจะมาขมวดให้อีกทีหนึ่งนะว่า หกลัคนาราศีและห้าวันเกิดที่โดดเด่นมากที่สุดหลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงเสือไก่กุ้งกันบ้าง มีคุณไหมนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแต่ตอนต้นนี้พูดให้ครบ สิบสอง ราศีก่อนแล้วกันนะ เริ่มต้นลัคนาราศีแรกก่อนนะคะ ก็คือชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวพุธย้ายราศีหนึ่งพฤษภาต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ วาจาทรงเสน่ห์ วาจาศักดิ์สิทธิ์ วาจามีฤทธิ์นะ มีอำนาจวาสนาบารมีดีนะ จากวาจาคำพูดการกระทำของคุณ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าในเรื่องของการสื่อสารของคุณในช่วงเวลานี้ การทำธุรกิจการค้าการขายการติดต่อการสื่อสารการประสานงานอะไรต่างๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ ดังนั้นแล้วในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็จะส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้วาจาดีจะพูดอะไรก็เข้าหูใครไปหมดเลยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าช่วงเวลาที่ดาวพุธย้ายนี้วาจาเรียกทรัพย์นะจ๊ะเออนะ มีโอกาสเหลือเกินในเรื่องของการเงินการทอง ยิ่งคุณทำงานอะไรเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสาร ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้งานเข้ารัวๆเงินเข้ารัวๆอืม หรือถ้าต้องพูดจาสื่อสารเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินต้องบอกเลยมีโอกาสว่าได้แน่อืม ช่วงนี้วาจาเรียกทรัพย์ วาจาดูดทรัพย์ วาจาดูดสิน วาจาเนี่ยทรงเสน่ห์ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทอง จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลกองมีทองไหลมา มีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสาย หรือถ้าทำธุรกิจนะทำการค้าการขายก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งพูดมาก ยิ่งรวยมาก อืม <laughs> โอ้นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เพื่อนจะเยอะมีโอกาสที่จะได้รู้จักคนเยอะ มี connection เยอะ มีเพื่อนฝูงเยอะนะ ที่จะส่งเสริมดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนั่นเอง ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีนะมีโอกาสที่จะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะพูดจาอ่อนหวานอ่อนโยนผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลืออย่างเต็มที่ใครทำธุรกิจในเรื่องของการค้าการขายทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะค้าง่ายขายคล่องจ้ะเออ มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตนะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสว่าจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้นั่นเองอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะชาวลัคนาราศีธนูช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาโดดเด่นเลยนาทีนะมีโอกาสเหลือเกินว่าพูดจาอะไรในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิดเออนะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากการพูดการสื่อสารการเจรจาทำธุรกิจนะการค้าการขายช่วงนี้ขาขึ้นของชีวิตดีกว่าเออนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่นะได้แจ้งเกิดนะคะวาจาจะจะทรงเสน่ห์นะใครเห็นใครรักใครฟังก็ได้ยินก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบรื่นหูเหลือเกินนะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะรู้ล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะทำกระทำคลิปอะไรอาจจะเป็นกระแสเป็นไวรัลนะหรือว่ามีความแมสนั่นเองเออนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงเวลานี้นะต้องบอกเลยพูดดีเป็นสีแก่ตัวยิ่งพูดดียิ่งส่งเสริมนะดวงชะตาให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสว่า อาจจะประสบความสำเร็จได้ดีนะหรือว่ามีชัยชนะเหนือศัตรูแต่ถ้าเกิดสื่อสารไม่ดีช่วงเวลานี้ต้องระมัดระวังเพราะมันจะไปเสริมกำลังให้ศัตรูคู่แข่งของคุณนั่นเอง เพราะนั้นช่วงเวลานี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกคือขอให้พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ความดีคำพูดดีๆจะส่งพลังดวงชะตาของคุณให้ได้รับสิ่งดีๆนั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่าช่วงเวลานี้วาจาดีวาจาทรงเสน่ห์มีโอกาสเหลือเกินว่าจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาในเรื่องของความรักมีโอกาสว่าจะ สมหวังในความรักมีโอกาสว่าความรักจะสดใสจะหวานชื่นมีโอกาสว่าใครใครก็ไม่อยากจะไปเป็นอื่นมีโอกาสเหลือเกินว่ารักจะไม่ขมเอ้ยขมขืนเฮ้ยเอ๊ะอะไร <laughs> รักจะไม่ ขืนขมหรือขมขื่นนะฮะเออจะ หวานชื่นในช่วงเวลานี้นั่นเองว่า <laughs> มีโอกาสที่ความรักจะสดใสมีโอกาสว่าจีบใครก็จะจีบติดนะเพราะช่วงเวลานี้วาจาดีวาจาทรงเสน่ห์คารมจะเป็นต่อรูปหล่อจะเป็นรองนะนึกออกปะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะวาจาดีวาจาทรงเสน่ห์อาจจะทำให้คุณได้โกอินเตอร์หรืออาจจะดังปังปุริเย่ทางออนไลน์นะจ๊ะแม่จ๋าอืม ทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เรื่องของการต่างประเทศต้องบอกเลยปังปุริเย่แว่นวาตานาเบะไอโกะแน่นอนนะจ๊ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะในเรื่องของเขาเรียกว่า ระบบช่องปากนิดหนึ่งอะอาจจะปวดฟันฟันหัก <laughs> นึกออกปะคือช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในเรื่องของช่องปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งละกันในส่วนนี้นะคะแต่ว่าหลักๆก็คือช่วงเนี้ยมีโอกาสปังในระดับ worldwide ในระดับโลกนึกออกปะเออนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์เตรียมตัวให้ดีในช่วงเวลานี้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าเติบโตมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่จากวาจาและการสื่อสารของคุณเนี่ย ทำงานอะไรเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารต้องบอกเลยช่วงนี้เป็นกระแสเป็นไวรัลโด่งดังปังปุริเย่แน่นอนมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านำเสนองานต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะผ่านแล้วมีโอกาสที่จะ ได้รับชัยชนะด้วยนะจ๊ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงเวลานี้หากคุณทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารการประสานงานการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆการค้าการขายธุรกิจต้องบอกเลยปังปุริเย่แน่นอนมีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตค้าขายดีนะวาจาเด่นนำเสนอปังนะมีโอกาสเหลือเกินว่าการงานจะโดดเด่นมั่นคงก้าวหน้าเติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนจ้า ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาทรงเสน่ห์มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะได้โชคได้ลาภจากวาจาอันทรงเสน่ห์ของคุณหรือวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้พูดดี สื่อสารดีอย่าบ่นกร่นด่านะคะอวยพรให้ตัวเองอยู่สม่ำเสมอและตลอดเวลาต้องบอกเลยว่าโชคลาภถามหาแน่นอนนะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยวาจาดีวาจาทรงเสน่ห์จะทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตหรือมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างประเทศนะจากจากโชคลาภจาก จากสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะมีโอกาสในลักษณะนี้แต่ถ้าเกิดวาจาไม่ดีต้องบอกเลยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองเข้าไว้สื่อสารดีมีชัยสื่อสารไม่ดีเท่าไหร่ต้องบอกเลยว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือ อะไรที่มันไม่ค่อยโอเคเกิดขึ้นได้ง่ายง่ายได้เหลือเกินในช่วงเวลานี้เนาะเพราะฉะนั้นสื่อสารดีจะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนก็พูดดีสื่อสารดีเข้าไว้จะส่งผลให้คุณมีโชคลาภแบบ มากมายมหาศาลในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นระดับ worldwide ระดับอินเตอร์นะระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ครบถ้วนเรียบร้อยสิบสองราศีเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าหกลัคนาราศีและห้าวันเกิดใดที่จะโดดเด่นมากที่สุดในช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธย้ายในช่วงเวลาหนึ่งพฤษภานี้ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ ดาวพุธย้ายราศีหนึ่งพฤษภาดวงชะตารับเงินล้านเออนะ <laughs> ปรบมือปรบมือปรบมือทุกช่องทางนะดูจากพลังงานตรงนี้สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเป็นดวงชะตาที่จะได้รับทรัพย์รับเงินรับทองรับโชครับลาภหนึ่งพฤษภานี้ดาวพุธย้ายราศีเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษกินระยะเวลาไปจนถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตดวงชะตาจะได้รับทรัพย์ได้จับเงินก้อนใหญ่ได้รับเงินก้อนโตนะมีโอกาสเหลือเกินว่าได้จะจะได้รับทรัพย์เนาะได้จับเงินล้านมีโชคหล่นทับจะได้จับเงินก้อนใหญ่จะได้จับเงินก้อนโตอืมนะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าโชคคูณสิบโอ้ยเดี๋ยว ดวงคนรวยอ่ะคูณล้านนึกออกปะ เออนะคะดวงชะตาดีนะมีวาจาเด่นนะมีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านมีโอกาสร่ำมีโอกาสรวยนะคะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมีนสิงห์กรกฎมิถุนแล้วก็ตุลค่ะและคนที่เกิดในวันเกิดต่อไปนี้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารพุธศุกร์แล้วก็เสาร์นั่นเองเออ หกลัคนาราศีและห้าวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนะต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยดวงชะตามีโอกาสร่ำโอกาสรวยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดยิ่งเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยต้องบอกเลย พลังบุญพลัง โอกาสในเรื่องของความร่ำความรวยความดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเนี่ยคูณไปอีกสิบเท่านะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายความว่าขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนานะพูดถึงสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาค้าขายทำธุรกิจรุ่งเรืองอ่ะนะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะ พาปังพารวย คือทำธุรกิจได้ดีนะลูกค้าลูกหาเข้าเยอะนะมีโอกาสค้าขายร่ำรวย มีโอกาสว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสาร งานจะเข้ารัวๆเงินจะเข้ารัวๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าวาจาจะศักดิ์สิทธิ์วาจาจะดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสิ่งดึงดูดเงินดึงดูดทองนะอ๋อนะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐี มีโอกาสเป็นมหาเศรษฐี มีโอกาสว่าจะมีเงินล้านนั่นเองเออนะ ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย